ทำยังไงให้เราเป็นคนที่คิดบวกได้เยอะๆๆๆๆเพราะว่าไอ้ความสำเร็จหรือชีวิตที่ดีมันก็เกิดจากการคิดบวกมันก็บอกอยู่ว่าบวกหรือลบถูกไหม นะคะ เพราะงั้นจริงๆวันนี้เนี่ยเราแค่ต้อง เสพเว้ย เพราะว่าความคิดเราเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆมันจะคิดได้นะ ความคิดเราเนี่ยมันผนวกรวมมาจากสิ่งที่เราไปรับรู้รับทราบมาเว้ย สิ่งที่เราอ่านเว้ย ข่าวคุณเสพข่าวอะไรทุกวันนี้คุณอ่านข่าวอะไร อ่านข่าวอะไรคะ ลุงตู่ ฉันเลิกอ่านนานแล้ว เธอเลิกยัง โอเคไหมนะคะ คุณเสพเรื่องอะไรมั่งอะคุณ
ข่าวดราม่า
อ่านข่าวดราม่าเดี๋ยวนี้มีอะไรมั่งฉันไม่รู้เลยอะ คือถึงบอสจะบอกให้นะ
ไม่รู้ ดราม่าคนนู้นคบชู้คนนี้คนนี้ไปกิ๊กคนนั้น
ดาราคนนี้อย่างนี้ดาราคนนั้นอย่างนั้นอะไรแบบเนี้ยนะใช้เวลาไปเสพอะไรเหล่านั้นนะแล้วมันก็จะเอาเข้ามาเป็นความคิดของตัวคุณเว้ยโดยคุณที่คุณไม่รู้ตัวนะอันตรายมากนะการเลือกเสพสิ่งต่างๆเลือกอ่านเลือกฟังเลือกเห็นเลือกมองเลือกคุย ใครที่คุยลบๆคุยนินทาคนนั้นคนนี้บอสไม่คุยด้วยเลยนะฮัลโหลตัดออกจากชีวิตเลยนะฉันไม่ต้องการ คนรู้จักเยอะแยะมากมายนะ ฉันไม่ต้องการคนรู้จักเยอะแยะมากมายฉันต้องการอยู่ในที่ที่คือขนาดบอสเองอะบอสยังระแวดระวังตัวเองเลยนะให้ไม่ไปคุยกับคนคิดลบให้ไม่ไปเสพเรื่องราวดราม่าที่มันไม่ก่อเกิดอะไรกับชีวิตน่ะแล้วก็ได้แค่ความบันเทิงแล้วมันไม่ได้แค่ความบันเทิงทุกคนความอันตรายกว่านั้นก็คือว่าคุณจะเสพมันเข้ามาในสมองของคุณเว้ยแล้วคุณจะกลายเป็นสิ่งสิ่งนั้น ในอีกไม่นาน เพราะงั้นให้ฉลาดในการเสพด้วยนะคะถ้าคุณเสพเรื่องดราม่าต่างๆคุณจะค่อยๆเป็นคนที่สะสมเรื่องเหล่านี้แล้วคุณจะคิดลบได้ง่ายๆเว้ยคุณเสพปัญหาเสพนู่นเสพนี่เสพนั่นเรื่องต่างๆที่มันไม่เกิดประโยชน์กับชีวิตแล้วไม่ทำให้คุณคิดดีทำดี ประสบความสำเร็จได้เนี่ยไม่ต้องไปเสพเสียเวลาเวลามีแค่24ชั่วโมงเลือกดีๆเลือกดีๆ เลือกดีๆนะ